สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะมาอยู่กับ GMG.Channel แคสช้าหน่อยช่วงนี้เด็กเรียนเหมือนคุณแหละก็ต้องดูแล้วดูมันตั้งเป้ามาแล้วเนี่ย อ้าวเข้าแถว
Dare oppose me?
มาตีเลยไมเคิลแจ็คสันเนี่ย
The order is given! No sacrifice is too
โอ้ยลิโอน่าดูดูสิลิโอน่าสีชมพู อุ้ยไม่มีใครเห็นใช่ไหม
The unworthy have no place in history.
มีเกาะจ้ะ
Need not follow,
มีเกาะจ้ะ
but you must witness.
เพื่อนเราก่อนเดี๋ยวเพื่อนเราว่าโอ้ยแหลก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 
There is no future without Shurima.
เอ้ยปิงก็สิบเก้านี่หว่าเป็นอะไรวะ
เลือดน้อยไปอ่ะโอ้เนี่ย ใช้ heal potion ทำไมวะ
None know the will.
คุณไม่ได้วัดเดทนะ
Challenge Shurima.
วู้ฮู้
Fate is in our
สไลด์สไลด์ คุณก็อยากล้างให้ต่อแหละ ท่านผู้ชมครับผมอย่าลอกเลียนแบบว่าทฤษฎีนี้คือทฤษฎีแห่งการล้าของยารานิก้าคุงเขานะครับ มาตีตาย วู้ฮู้ได้แล้ว
The slumbering world must awaken.
มันโดนพิมพ์
โดนด้วยไงแม่น ยืนตีเกาะ
Loyalty will
วิธีเล่นยาโสที่ดีต้องทำแบบนี้ท่านผู้ชมครับผม นี่ฮะยายาโสนี่ก็ชาวอเป็นเหมือนกันนะผมทุกท่าน ไป
รีบเหรอ
ครับผมก็มีน้องสาวด้วยนะผม นะ คำคำไหนอ่ะ อ๋อ ใช้คำว่าแหลมก็ได้ครับผม
เนี่ยบอก
แทนคำว่าเสือครับ แหลมแหลมคืออะไรยังจะถามอีกแหลมคือ น้ำมันคูครับ ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบเล่นไม่นะเครื่องมันแหละ
No sacrifice is too great.
อืม อ่าแคสหยุดการแคสก่อนหรือไม่
There is no future without Shurima.
แคสต่อ แคสต่อด้วยเอาไงวะโอ้มาตีวับในป้อมมาดูมาตีดึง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 ไม่โดนวะ เอาเลย
You need not run, but you must
โอ้โหโดนกลางหัวเลย
ดูดูดู
จูเนียร์ช่วยด้วยผมโดนไส้อ่อนสับกลางหัวเลย
เออ ไส้อ่อน หรือแดเลียสวะ
Will of the
สับกลางหัวเนี่ย
better than
ไส้อ่อนไม่ไง skill หนึ่งอ่ะที่มันจะเอาไอ้เนี่ยใช่ปะขวานทุบลงพื้นอ่ะกลางหัวแล้วเลย
เฮ้ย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 อยาอยาอยา เฮ้ยเบรกสตรอม
Shurima live.
ไปปักกระถาทำไม เอาดิเอาดิ
ได้เว้ย โอ้นึกว่าจะโดนยีราฟแล้ว
Shall guide humanity.
โอ้ยนึกว่าจะโดนยีราฟแล้ว เอาป้อมมาก่อน
ป้อมผมยังไม่ยุบเลย
บ๊ายบายป้อม
ซึ่ง
ผมเล่นยาสูบไม่ค่อยเก่งนะท่านผู้ชม ถ้ากากต้องขออภัยด้วยนะ
ซึ่งป้อมชาวบ้านเขาแตกหมดแล้วเลยแต่ป้อมผมยังไม่แตก เพราะไส้อ่อนไล่ล่าค่าอย่างเดียวไม่สนใจป้อม
ไส้อ่อนบอกกูร็อก
<laughs>
อืม อันติไม่มีอยู่ เฮ้ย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 คานเร็วอย่า
We will unearth what has been lost.
มา สปีดเท่าไหร่วะ สามร้อยสี่ห้าตามไม่ทัน
นี่
ดอนหรือเปล่า
สุภลิอะเกี่ยวอะไรกับเราเนี่ย
เราดอนตายให้บอลจริงๆด้วย
อ๋อเออใช่
เฮ้ยเฮ้ยผมวางไปทำไมข้างบนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้ดู ตายผม ไม่ทันมองเห็นไซร่ามาตี
Must awaken.
นี่ซ้ายบึ๊บโอ้โหโดนเต็มหลังเขาเลย
โอ้ตายเลยหนึ่งสกอร์ไม่สวยแล้ว กำ ไปข้างล่างดีกว่า
อะ
ไว้อะไรไปข้างล่างไปรักข้างล่าง
อะไรเนี่ย
เออไม่ใช่กันป้อมบนหน่อยดิใครว่างๆอ่ะ มาตีเสือกวิ่งไปล่างไปกลางไปหมดทุกเลนมาตีจะไปเลนที่คนน้อยๆไปลาด และจุดประสงค์หลักของเราก็คือกูจะมาทำแสงพิฆาต
โอ้โหโดน
ไอโทเกมอะเหรอ
I will return Shurima to greatness.
ทำไมฮะ เซต เซตคุณเรียกอะไรโคตรคำหยาบเลยคุณรู้ไหมคุณเรียกว่าเช็ดเนี่ย มันเป็นคำหยาบนะ มันมาทำซื่อ มันมาทำเสื่องอยู่วันนั้นผมบอกคุณไปแล้วตายเอานะเนี่ย อือ อือโอ้โห ถึงก็ต้องรัดเลยเหรอแค่นี้ แค่นี้ถึงก็ต้องรัดกันเลยเหรอ และทหารมันทำงานเพราะคำสั่งใครอะตาม
โอ้ย อ้าวแล้วไส้อ่อนเขาวิ่งเขาไปชนป้อมลืมดู
ตามหลักจริงๆต้องคุณกดตีนทหารมันจะตีนะ
Follow me. Follow destiny.
แหมถึงเวลาคุณจะล้าผมผมก็ไม่วิ่งไปล้าด้วย เกรงใจมัน
สวัสดีแล้วก็ลา
อื้อ อื้อ กำลังอันติเลยวาวิด
โอ้โห ดูไส้อ่อนแม่ง skill
สงสัยต้องออกใครได้แล้ว
เอาสัก skill เราไม่ถูกคิดเลย
นี่มันสับป้อมทำไมวะมันไม่มี damage นะเว้ย โง่
นี่
เออลืม
ออกมาดิออกมา
ผมว่าผู้อื่นใด channel ตัวเองได้ไอ้ channel ตัวเองได้ไงอ่ะเออแต่มันไม่ใช่ channel เรานี่หว่าลืม มาตีมาตีเอาไงมาตี
ตัวนี้ก่อนเออ
มาตีจะตีแรงไปแล้วนะ
อ้าว
ตีจะตีแรง
อะไรวะ งงเลย
มาตีมันจะเวทไปทำไมวะนอกจากฮิว คุณพูดเนี่ยมันเป็นสายเวท อ่ะ
Believe in our
นะ
อืม
โคตรสันดานเลยฮะจังหวะนี้นี่ คือผม จะมาสอนเรื่องมารยาทในลีกก็คือไม่ควรที่จะไปละ ระวังอะไรล่ะ
ไม่ทำไมนี่ เฮ้ยอ้าวตันว่าว อย่าเดินตอนนี้ดิเข้าใจไหม
มันไส้ขอขึ้นนะฮะ
ต่อหน้าต่อตา
หลายตัวแล้ว
เราจะกดอันตีเลยดีนะไม่กดเฮ้ย สลีป๊อก
นั่นแหละทำเลยเออดีไส้อ่อนดีมากดี ดูคุณว่าเฮ้ยอย่าอย่าอยู่ดีๆป้องไปดิโหให้ไส้อ่อนตายอยู่
ขอกันเลย เออ
บอลป้อมทำไมวะตอน
ลืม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 เดี๋ยวทีเดี๋ยวที
เออได้ปล่อยไส้อ่อนโดนป้อมตีตายตากล้องอยู่ปะเนี่ย หน้าปล่อยไส้อ่อนตายอ่ะพูดจริง
Follow me.
เออเดี๋ยวผมมา
โอ้โหดูด้วยนะค่ะ
เออ
ไปเลยอย่างนี้ไปแล้ว
ตายไปละ โอ้เฮ้ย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 
ถอยเถอะ ตั้งป้อมแล้วเปลี่ยนเลยเอานี้นะเอ้ย
เฮ้ย เออโอ้โหโกโกขัน
อันตีเต็มที่
โอ้โหโดนอันติคู่
You need not
ไส้อ่อนน่าสงสารอ่ะ
but you must witness.
เจอมันป้ายแล้วจังหวะนี้เนี่ย
Who denies our right to rule?
ก็ดี
Slumbering.
แล้วแต่ที่คุณสบายใจ
โอ้โห
เออตายตายยายายา
เนี่ยถอยดิถอย
What has been lost?
ลิ
ตาย
สู้ได้สู้ซิงไม่ได้อ้าวไม่ใช่ซิงหรอหมาป่าได้มาเลย
หมา หมาคือซิงค์แต่ทุกคนนะหมาคือ
เรียกว่าเออ เรียกว่าซิง
No future without Shurima.
หมาชื่อซิงค์นะ
โอ้โหสลิกกด skill เดียวผมค้างเลย อ้าวเขาบอกผมโดนป้อมตีตรงไหนวะ
ไม่ไง
เอ้าไม่รู้ไอ้ดีก็โดนป้อมตีสงสัยอยู่เลย
อ้าวก็เดินแทงป้อม
ไม่ได้เดินเราเดินมาปกติดีก็โดนป้อมตี
เอาเอาเอาจริงๆซาลิเห็นไหม เห็นเห็นเห็นดานินแทงป้อมไหม ต้องเห็นชัดเจนเลยมันวิ่งผ่านป้อมมาเลย เนี่ยมันเดินผ่านมาเลยเนี่ย
เราอย่ารีบเรียนอย่างเดียว
เวลาดูดูแบบด้วยนะผมที่ผมเหมือนเป็นอาจารย์สอนเด็กอนุบาล
รีบสู้เขา
อย่างไส้อ่อนนันติ
เป็นไงที่เรา กลับบ้านแล้วรอมาพร้อมกันดีกว่า เพราะเรากลับแล้วไม่อยู่แหละ เออเอาตาเลยดีกว่า
Their slumbering
ตากะลีเจนเลือดปื๊ด
สร้างอะไรมาตรงไหน คูดาวมันยังไม่หมดเลยเอ้ยมันมีคูดาวไม่ใช่สร้างป้อมอ่ะ มี
Must choose
มันมีจำกัดกัน
สร้างไปแล้วป้อมนึง
ป้อมเขา
อ่ะแล้วไซอ่อนเมื่อกี้เหมือนใช้อันติแล้วทำไมอันติมันหายไปไหนอ่ะ
มันจำกัดเขตในการสร้างป้อมด้วยไม่ใช่คุณจะสร้างป้อมทุกที่ก็คุณขี้โกง เพราะอะไร ที่คุณทิ้งฉันไป มันจูบข้างหลังเลยฉันกอดสักที
โอ้ยโดนป้อมโดนป้อมไม่
ได้ มาทางนี้ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีบ้านบ้ายังไม่รอ ได้หนึ่ง รอด้วยเดี๋ยวไปถึงแล้วถึงแล้ว
ติ๊กรออยู่เร็ว
แล้วแกแฟดแล้ว แกแฟดเล่นเลย
อันตีปึ๊บ ตี ร่างแข็งครับ
อือ เฮ้ยดูผมยืนทำอะไรเนี่ย สวัสดีครับก็ต้องจบคลิปนี้แค่นี้ก็ ลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะบายแจ้